ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆเนาะค่ะรุ่นเลขไปอยู่ร้านทำเมซี่ชัยยะเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแต่ว่าปรากฏว่าเลขพ่อปู่นาคมหาราบเข้าเต็มๆนะคะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเนื่องจาก ของปู่นาคมหาลาภเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเข้าสี่งวดนี่เป็นสี่งวดติดๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเริ่มมาตั้งแต่สามเจ็ดห้าเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ศูนย์ศูนย์นะคะงวดนี้ก็สามสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามสองสองสาม โอ้รับทรัพย์เต็มๆค่ะพ่อปู่นาคมหาราบค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ ก็ขอฮาโรโปข่าวบอกบุญต่อเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเลขกะขอปูลุบมาได้ห้าห้าออกสี่สี่พี่น้องเอ้ยค่ะขอปูลุบได้ห้าห้าออกสี่สี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บุญภาวาสนาบ่ฮอดค่ะพี่น้องค่ะ แต้มเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต้มเดียวสิให้ก็บ่ให้เนาะปูเนาะ ไปออกซีซีขอได้ห้าห้าเนาะค่ะขอที่ปูรุบเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะทางขึ้นหนองบัวลำพูเนาะค่ะพี่น้องเนาะปูรุบเฮา เอฟ ซี แฟนช่องถามมาว่าแอดเนาะค่ะปูรุบอยู่ไสเนาะค่ะอยู่ทางขึ้นหนองบัวลำพูค่ะพี่น้องค่ะทางขึ้นหนองบัวลำพูค่ะ ค่ะสำหรับอ่า วันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะพอปูนาคมหาราบก็สิมากินข้าวกินน้ำน้ำพี่ละค่ะพี่น้องค่ะกกับเรียนเชิญ เอฟ ซี แฟนช่องเด้อค่ะ อ่าเจจีอาจารย์ดังหรือว่าร่วมนะคะครูบาอาจารย์เนาะค่ะมือวันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันที่สิบเอ็ด ค่ะวันที่สิบเอ็ดเอ่อครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิมาตุ่มมาโฮมค่ะพี่น้องค่ะมาตุ่มมาโฮม ค่ะอยู่ร้านทำแม่ชีชัยยะเฮาเนาะค่ะ ค่ะซึ่งมือวันที่สิบเอ็ดก็สิได้ทำพิธีต่างๆนานาเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันเป็นมงคลให้แก่ลูกแก่หลานเนาะค่ะครูบาอาจารย์ได้เดินทางมาค่ะ อันนี้แอดก็สิขึ้น ดี เอ็น เอ เนาะค่ะให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเลขปู่นาคมหาราบเข้าแบบใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่ได้เบิ่งคลิปเบิ่งไลฟ์สดเนาะค่ะไลฟ์สดก่อนเลขออกก็คือสิได้โชคได้หมานตามๆกันอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำผู้ที่ถูกเนาะค่ะก็เสียใจนำผู้ที่บ่ถูกเนาะค่ะสู้กันต่อไปอีกเนาะค่ะพี่น้องอ่ะค่ะ ค่ะสำหรับอ่า ดี เอ็น เอ นะคะของปู่นาคก่อนสิเฮาสิได้ไปคุยกับพ่อปู่นาคมหาลาภเฮาก็สิส่อง ดี เอ็น เอ ให้เบิ่งเนาะค่ะที่มาที่ไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับของพ่อปู่นาคมหาราบเนาะค่ะสองสามหนึ่งสามเนาะค่ะปรากฏว่าเลขเข้าสามสอง อ่าหกสองสี่เนาะค่ะผู้ใดตัดเลนสองสี่สี่สองสี่สี่ก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อ้าวค่ะถือว่าเป็นโชคหมานค่ะพี่น้องคะตามต่อของพ่อปู่นาคมหาราบเนาะค่ะพี่น้องเนาะสี่งวดติดค่ะพี่น้องค่ะของพ่อปู่นาคมหาลาภแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลาวมื้อแรกนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าเราได้ตัวใด อ่าจวดจวดมากก็สิส่งเข้ากลุ่มให้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขลาวพ่อปู่นาคมหาราบเนาะค่ะก็สิได้รับโชคละหมานไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้แอดก็สิพา อ่าไปฟังก่อนสิฟังพ่อปู่นาคมหาลาภเนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องบอกขอที่อยู่อั่นแม่ชีสายยาในแอดเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิเดินทางมาร่วมวันที่สิบเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันที่สิบร่วมสวดมนต์เนาะค่ะวันที่สิบเอ็ดอ่าร่วมทำพิธี อ่าบวงสรวงอยู่อันลานถ้ำแม่ชีสายยะเนาะค่ะพี่น้องเนาะร่วมบุญอ่าสร้างปู่ศรีสุโธเก้าเศียรลานธรรมแม่ชีไสยะเนาะค่ะเริ่มวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ อ่าบ้านเลขที่แปดสิบเก้าหมู่ห้าบ้านหนองแคนตำบลสร้างนางขาวอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะวันนี้แอดกสิพาไป ฟังพ่อปู่นาคมหาลาภเนาะค่ะเป็นจังไดคือมั่นใจเพิ่นอัดสองสามสามสองเต็มที่เลยค่ะพี่น้องค่ะเข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยจ้า จ้าปู่จ้าสาธุจ้า
ครับว่าไดลูก
คือหวานแท้นอคือหวานแท้นอสองงวดติดแล้วสองงวดติดแล้ว
เออมันก็มาเรื่อยๆของมันสลา
<laughs> สุดยอดเลยพ่อสุดยอด ถ้าตัดเลน
อืม
ถ้าตัดเลนกลับหน้ากลับหลังนี่ได้ทั้งสี่สี่ได้ทั้งสามสองสองสามละปู
นั่นล่ะแต่ว่าสองสี่ใช่ไหมสองสี่มันเป็นสี่สี่นั่นน่ะใช่ไหม
จ้า
อืม
คันผู้ซื้อเป็นก็
เว้าบ่หลายเว้าบ่หลายมัน มันเว้าบ่เป็นนะนะพอคนเว้าบ่เป็น
จ้า
อืม
โอ้ถือว่าเข้าสองงวดแล้วเนาะพ่อเนาะเพราะว่าสองงวดติดรัฐบาลไทยเนาะเพราะว่า
อ่า
อ่าของ
สี่เลยนี่
สี่สี่แล้วเนาะ
สี่งวดตั้งแต่สามเจ็ดเป็นบ่
อ่าเออสิ
ห้าเก้าเป็นบ่
จ้าศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์เป็นบ่
จ้า
สองสามสามสองนี่เป็นบ่นี่นะสี่งวดอะไรนี่โลกนี่
จ้า โอ้สี่งวดสี่งวดพ่อ โอ้เล่า
เออสี่งวดติดแล้วจะเอาไปเรื่อยๆไม่มีงวดไม่มีจำกัด
สาธุพ่อสาธุ
เออได้บ่ล่ะได้บ่ล่ะ
บ่ได้ซื้อพ่อบ่ได้ซื้อ
เออบ่เป็นหยังดอกว่าแต่ให้พ่อถือเถอะ
เอายังดอก
ยัดกันเนี่ยเสียลอตเตอรี่ลืมซื้อสามสองสองสามแม่ก็เลยว่าป้ามันหนักลอตเตอรี่สองสี่เวลาสีซื้อตาตาเลขใต้ดินน้ำนางก็ไปจากตัวละสองร้อยพันห้าก็เลยวางสินะ
อ่าอันลูกก็ได้ลูกได้
โอ้ยเสียใจครับโย
ลูกมักสองสี่ลูกก็ซื้อสองสี่สี่ใบพุ่นน่ะพ่อ
ว่ามันมาแม่นสี่ใบแล้วมันเศร้าก็ใบสามสี่ใบพุ่นแล้วพ่อนั่นน่ะ
ว่าโอ้ค่ะมันมันสี่
มันหนักสามหนึ่งย่ำมือเศร้านี่อีกหนักสามหนึ่งย่ำเศร้าฝันว่าหมาออกลูกสามตัว
ค่ะ จ้า
มันยางมาหาน้ำพอตัวหนึ่งพอเอาตัวหนึ่งมันเหลือสองตัวแล้วก็เอาจักหน่อยสองตัวนั่น
ค่ะ
เอาหนีตัวหนึ่งแล้วมันเหลือสองตัว
อืม
มันแช่ที่ไม่ได้คิดใส่สามสองมันก็บ่ขึ้นมันบ่ขึ้นดอกคันออกแล้วมันก็ขึ้นพ่อ
ค่ะ <laughs> ว่าเป็นหยังพ่อยังยังยังมียังมีโอกาสอีกมื้อแลงก็สิเลขลาวอีกเลขลาวพ่อ
เออแรกแล้วเดี๋ยวให้พ่อกลับฮอดสำนักแล้วสิส่งไปให้เดี๋ยวให้นางก็มันส่งเงินขึ้นมาให้เจ้าหน่อยก็ได้ใส่มันขนมจังห้าร้อยยี่ดอก
จ้า
จ้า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 ลูกจ้าจ้า
เออตอนนี้กำลังอัดอยู่เนี่ยพ่อเว้าเว้าสู่ฟัง
เอ็ดพ่อที่ไปอยู่เด้อ
ฮะ
ว่างอยู่
วันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ดพ่อว่างอยู่วันที่สิบพ่อไปกฐินกับอาจารย์พยัคฆ์อยู่
ค่ะ
หนองคายแล้วกับวันที่สิบเอ็ดก็สิไปงานลูกเด้อ
จ้าจ้าพ่อค่ะมากินข้าวน้ำลูกน้ำเต้านะค่ะ
โอเคโอเคโอเคลูกจ้าจ้าจ้าลูกจ้าจ้า
อันเดี๋ยว พ่อเว้าสู่ฟังได้เป็นยังไงค่อยมักคักแท้คือกล้าซื้อฮอดสองร้อยอ่ะนะ
โอ้ยพอจังไหนเนาะฝันว่า
อืม
เลขมันออกแต่นี่มาสั่นว่านั่นน่ะโอ้ออกตัวไหนมาสั่นว่านั่นน่ะ
ค่ะ
เลขข้างล่างออกสองสาม
ค่ะ
เลขข้างบนออกหกสองสี่มาสั่นว่านั่นน่ะ
ค่ะ
มันใจมันบ่ขึ้นว่าเลขสองสี่หรือเป็นสี่สี่สินะ
ค่ะ
ใจมันละมักจะสองสี่สองสี่แต่บ่ขึ้นว่าสองสี่มันจะเป็นสี่สี่อันขึ้นได้ขึ้นจังลูกว่าเนี่ยโอ้ยถือกี่กันแล้วทั้งบนทั้งล่างอะเนาะลูก
ค่ะ ค่ะ จ้า
เออมันมันบังคักใส่เด้
ค่ะ
ป้ามึงอ่ะหนึ่งสามสองสามสองสี่นี่เลขพอมีอยู่ซ้ำนี่
ค่ะ
ที่จริงแล้วคันว่าฝันมาหนึ่งสามยามเช้ามันจะมีแค่สองสามสองสี่มีแค่นั้นมีแค่นั้นเลขนั่นน่ะ
ค่ะ แต่ว่าดีว่าลูกไล่สดโค้งสุดท้ายเพราะว่าลูกพวกลูกเอาเอาในบินพ่อไปลง <laughs> เอาเอาในบินพ่อไปลงสองสามพอดีเลยพ่อ
บ่ อืมเอาเอาเฮงๆมันๆยอดวิวปังๆนะลูกนะ
สาธุสาธุพ่อสาธุจ้า
จ้าจ้าจ้านั่งอยู่ในรถนี่ดิหลุดในเรียนรถ
บ่ โอ้กำลังเดินทางกลับบ่พ่อ
บ่มาแตาปทุมไปอันเอียงก็ละเอียงก็ละแม่มึง
อืม
พาไปดอนหอยหลอดไปเจิมบ้านไอ้เฮียเพิ่นแล้วก็ ไปดอนไปดอนหอยหลอดมาก็เลยพากันกลับพอดีเลยรุ่นเลขน้ำทางไปนะลูก
ค่ะ อืม
ก็สิฮอดปทุมฮอดบ้านอาจารย์พยักแล้วล่ะเอาสำนี้แหละลูก
โอ้ ค่ะ สาธุสาธุพ่อ
จ้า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 ลูกจ้าจ้า
ค่ะ พี่น้องปองไปค่ะนี่ก็ฝากไว้พิจารณาฝากไว้แนมเนาะค่ะ ฝากไว้ติดตามค่ะ พี่น้องค่ะ ปู่นาคทวงบัลลังก์คืนเนาะค่ะสำเร็จเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ อ่า ประวัติศาสตร์นะคะสี่งวดติดแล้วเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วก็อีก ตำนานเลขเล่าวเนาะค่ะ พี่น้องก็บ่เคยพลาดเนาะค่ะของพ่อปู่นาคมหาราบเนาะค่ะซ้ำงวดสุดท้ายนี่ก็ยังมาออกแต่เลขตัวเก่าเนาะค่ะเลขเล่าวเนาะแต่ว่าพ่อปู่นาคเพิ่นก็ ค่อนข้างที่สิแม่นแม่นยำแล้วเด้อค่ะ พี่น้องเด้อตอนนี้เนาะค่ะบารมีเพิ่นกำลังกลับมาหรือว่าโชควาสนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะมัน แต่ละคนมันบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ที่แน่ๆนี่ปู่นาคมาแห้งค่ะพี่น้องค่ะ มาแรงแซงทุกค่ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่นาคมหาราบเนาะค่ะสี่งวดติดๆเนาะค่ะส่วนมากบางท่านเนาะค่ะก็สิเข้างวดหนึงแล้วก็หายไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ละสำหรับพ่อปู่นาคมหาลาภเฮานี่ถือว่าสุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ เนื่องจากเขาต่อเนื่องฮอดสี่งวดเนาะค่ะแอดให้จับตามองเนาะค่ะพ่อปู่นาคมหาราบเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็น ห้าน้อยก็ดี เลขลาวก็ดี เลขไทยก็ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่ได้ให้งมงายแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้ใช้วิจารณญาณมักก็ค่อยจัดคัดก็ผ่านเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นเพียงแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวย สู้ขู่สู่คนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า